สวัสดีครับวันนี้มาที่ร้านบ้านคุณย่านะครับอนุสาวรีย์ชัยนี่นะฮะก็ขึ้นมานะครับชั้น3นี่นะฮะนี่มีสั่งอาหารไปแล้วก็จะเอาช้อนมาเสิร์ฟนะฮะนี่ครับ ช้อนนี่แช่น้ำอุ่นมาด้วยนะนี่ สุดยอดมันล่ะ <laughs> น่ารักเชียวแล้วก็หลอดแล้วก็กระดาษทิชชู่นี่ก็ใส่แก้วแยกมานะครับ ในเซตนี่มีโค้กมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็มีขันน้ำแข็งนี่นะครับ เทโค้กกันเลยดีกว่านะครับ180 ml นะฮะอันนี้ก็อิ่มกำลังดีในเซตเนี่ย ราคานะครับ123 บาทนะก็จะมี นี่นะครับอะไรนะอ๋อหมูกรอบพริกเกลือนี่อันนี้หมูกรอบพริกเกลือ มาเสิร์ฟแล้วนะฮะนี่ครับหมูชิ้นใหญ่ๆเลยฮะแล้วก็กระเทียมเจียวนี่กรอบมากทั้งกรอบทั้งหอมเลยฮะเสิร์ฟพร้อมน้ำปลาพริกนะฮะ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ไม่ใช่ว่ามีข้าวมีน้ำอย่างเดียวนะฮะนี่ครับมีขนมให้ด้วยนะฮะเนี่ย123 บาทได้ 3 อย่างนี้ และยังอิ่มไม่พอนะครับเหลือบไปเห็นว่าตอนนี้โปรโมชั่นอยู่นะฮะกะเพราไก่สับ 39 บาทนะฮะก็เลยสั่งมาลองชิมดู อร่อยหอมสดชื่นนะฮะเครื่องเทศเต็มๆ